แคปหน้าจอแบบนี้ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าเขาตั้งค่ากันยังไงเนี่ยแบบเนี้ย อยากทราบไหมครับว่าเขาตั้งค่ากันยังไง ถ้าอยากทราบเดี๋ยวผมพาไปตั้งค่ากันนะครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปพร้อมกันเลย อันดับแรกให้ทุกคนมาที่หน้าจอมือถือนะครับ พร้อมแล้วกดเข้าไปที่การตั้งค่าได้เลยครับ กดเข้าไปเลย เมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้วให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่า ตัวช่วยการเข้าถึงครับ เมื่อเจอแล้วเราก็กดเข้าไปได้เลย เมื่อกดเข้ามาหน้านี้แล้วก็ให้ทุกคนเลื่อนหาคำว่าสัมผัสเห็นไหมครับเจอแล้วกดเข้าไปครับ กดเข้ามาหน้านี้ก็ให้ทุกคนสังเกตดูเมนูด้านบนสุดนะครับ Assistive Touch นี่นะครับเมื่อเจอแล้วเรากดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้ามาหน้านี้ก็เลื่อนลงมานิดนึงครับ มันก็จะเจอ 3 เมนูให้เราเลือกเห็นไหมคำว่าแตะ 1 ครั้ง แตะ 2 ครั้งแล้วก็กดค้างนะครับแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกจะเลือกถนัดแบบไหนก็เลือกแบบนั้น บางคนเลือกแตะ 1 ครั้งบางคนเลือกแตะ 2 ครั้ง บางคนเลือกกดค้างเดี๋ยวจะสาธิตการกดค้างให้ดูนะครับ ผมเลือกการกดค้างเนาะถ้าเราเลือกกดค้างแล้วก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาหน้านี้เขาก็จะให้เรา เลือกนะครับ เราก็เลื่อนหาคำว่าถ่ายภาพหน้าจอเห็นไหม เมื่อเจอแล้วกดติ๊กครับ นี่เห็นไหมเขาจะมีเครื่องหมายติ๊กก็ด้านขวามือเนี่ยให้เรากดติ๊กเลือกตรงถ่ายภาพหน้าจอ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วเรากลับเข้าไปหน้าแรกเลยนะครับ กลับเข้าไปหน้าแรกเลย ครับแล้วก็มาลองทำดูครับว่ามันจะสามารถ บันทึกหน้าจอได้ไหมโดยการกดค้าง เรียบร้อยเห็นไหมครับ กดค้าง เนี่ยเรียบร้อย ต่อไปนี้ก็ สะดวกสบายเวลาที่เราไปเจอภาพเจอคลิปอะไรที่เราต้องการใช้ด่วนๆแบบต้องแคปด่วนๆเราก็สามารถกดแช่แบบนี้ เพื่อให้เขาแคปหน้าจอให้เราได้แบบที่เราไม่ต้องไปกดนู่นกดนี่ซ้ายขวาอะไรแบบนี้ให้ยุ่งยากนะครับ ก็เป็นเทคนิคและก็ความรู้เล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าจะมีความรู้อะไรมาฝากกันอีก ก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย